เยาวชนคืออนาคตของประเทศไทย ท่านพุทธทาสยังบอกว่าศีลธรรมของเยาวชนคือสันติภาพของโลก ดังนั้นความรอบรู้หรือการเป็นเจ้าของสุขภาพของเยาวชน ก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพดีของสุราษฎร์ธานีด้วย กระบวนการการสร้างการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ เราจะโฟกัสในกลุ่มของเยาวชนทุกๆ กลุ่ม ไม่ว่ากลุ่มที่อยู่ในการเรียนในระบบหรือนอกระบบหรืออื่นๆ ก็แล้วแต่ในการรวมกลุ่มของเยาวชน เยาวชนเหล่านี้มีความสามารถมีความรอบรู้หรือ competency ในเรื่องของการจัดการรับรู้ข้อมูลได้มากกว่าคนรุ่นก่อน ผมมองว่าเมื่อไหร่ที่เยาวชนคนสุราษฎร์ธานีของเรามีจำนวนมากขึ้น สร้างกระบวนการเรียนรู้ของเยาวชนของบุคลากรคนรุ่นใหม่ของสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยจะเกิดความเข้มแข็งปัญหาต่างๆ เช่นปัญหายาเสพติดหรือปัญหาอื่นๆ เราจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็งของเยาวชนคนสุราษฎร์ธานีครับ